พี่น้องเอ้ยใจประสงค์สร้างศีลธรรมเฮี้ยงหวบ พ่อปันได้หน่วยแก้วแย้งแล้วเปิดบ่เป็นเจ้าเอ้ย เจ้าผู้พักอีตู้เตี้ยต้นตำใบดก กกบ่ข้านฝังแน่นสังมาจีจุ่มดอก หากบ่ท่านยังพื้นสังมาปีนปงในเอากราบสวัสดีพี่น้องป้องไปทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือเด้อขน่อยเด้อ อ่าเมื่อนี้เฮากับมาตามต่อเนาะพี่น้องเนาะทั้งด้านอ่าตัวเลขตัวเบอร์ของอีแมนูเวียง อ่าซึ่งอีแมนูเวียงนี่เพิ่นได้ไปจำศีลอยู่ในปราสาทพี่น้อง ได้ไปจำศีลอยู่ในปราสาท แล้ววันนี้มีโอกาสได้ไปถ่ายรูปเห็น ถ่ายรูปบ่เป็นถ่ายรูปธรรมดาเด้พี่น้องป้องไป อ่าถ่ายรูปกระดูกผีตายโหงอยู่ในปราสาท แล้วเกิดเป็นตัวเลขตัวเบอร์อีแม่ว่าเนาะ อีแม่ก็ว่าคักสุดๆละเพิ่นก็เลยเอามาให้พี่น้องป้องไปได้เบิ่งกันได้พิจารณาเดี๋ยวบอกตัวสุดท้ายปู่นาคว่าเพิ่นสิว่าเป็นตัวไหน อันนี้ให้พี่น้องป้องไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือกระดูกพี่น้องกระดูกที่เพิ่นถ่ายติดเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องพิจารณาเบิ่งว่ามันเป็นตัวใดเดี๋ยวตอนท้ายปู่นาคสิเฉลยให้ฟัง อ่าว่าอีแม่เพิ่นตีเป็นตัวใดเพิ่นเห็นเป็นตัวใดแต่ตาพี่น้องเห็นตัวใดก็ให้พี่น้องจื้อไว้จำเอา อ่าว่ามันเป็นตัวที่ในใจกูนี่บ่มันคือได้บ่มันเป็นจังได อ่าซึ่งอีแม่เวียงนี่เล่าก็เปิดร้านลูกชิ้นเนาะพี่น้องขายของเบตเตอร์เลส อ่าอยู่ทาง อ่าบ้านกุดเลือคำเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอวานอนจังหวัดสกลนครอันนี้อีพ่ออีแม่เพิ่น อ่าพากันไปจำศีลอยู่ในปราสาทเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นไปจำศีลอยู่ในปราสาทสองผัวเมียเพิ่นซึ่งอีพ่อเป็นเพิ่นก็เป็นทหารเป็นข้าราชการบำนาญ อ่าอายุหกสิบกว่าแล้วเฒ่ามาแล้วก็บ่เฮ็ดอีหยังแต่ละเพิ่นว่าเนาะ อ่าผัวเมียเพิ่นเฒ่ามาแล้วก็เนื้อเหี่ยวหนังยัน หูตาเสียก็บ่คือหยังน้อย อันผู้เว้าเล่นก็สิว่าดิ เออเฒ่ามาแล้วก็เนื้อเหี่ยวหนังยันหูตาเสียก็บ่คือตาสร้างเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเออนี่ล่ะอีแม่เพิ่นก็เลยพากันไปจำศีลอยู่วัดอยู่ว่าอยู่ผีปราสาทปะหลอกปุระตามภาษา ผู้เพิ่นใจบุญสุนทานเนาะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นใจบุญสุนทานก็จังมาลั่นทำผู้นางสิอีแม่เพิ่นก็บ่ได้มามือเปล่า <coughs> อยากเอาของกินของใช้ของซอยโดยเฉพาะน้ำอยู่น้ำกิน อ่าโดยเฉพาะน้ำอยู่น้ำกินเพิ่นก็เลยบอกไว้ว่านั่นน่ะท่านน้ำได้เป็นเศรษฐีท่านอยู่นี่ได้เป็นนางฟ้าเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาโอกาสได้เห็นทางร้านอีแม่เวียงเด้ออ่าเรียกอีแม่เวียงเพิ่นทายติดกระดูกปู่นาคเฮ็ดให้เบิ่งแล้วแล้วตัวสุดท้ายปู่นาคสิเห็นว่าเป็นอีหยัง อันนี้ไปเอาภาพคุณงามความดีที่พี่พ่อแม่เพิ่นไปจำศีลจำท่านในวัดในวานั่นละ อ่ามาถ่ายให้พี่ให้น้องเห็น อ่ามันจะไปจำอยู่วัดใดผู้ขาก็บ่รู้จักดอก อ่าผู้ขาก็เอาภาพมาให้พี่ให้น้องเฮาในเบิ่งในแง่งไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าให้เบิ่งในแง่งไปน้ำกันเนาะอีพ่อเพิ่น อีพ่อ สนชัยเฮาความละอีแม่หนูเวียงเขาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไปจำศีลอยู่วัดอยู่ว่าไปสร้างคุณประโยชน์ไปสร้างคุณงามความดี อ่าไปสร้างคุณงามความดีแก่วัดแก่ว่าเพราะว่าเฒ่ามาแล้วก็คือจังปู่นาคพ่อนั่นแหละ อันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศ <coughs> ที่อีแม่เพิ่นไปวัดไปว่าไปกินน้ำถอยกาแฟพระลางกงลางแก้วไปสั่นตัวบ่มันกินแล้วทิ่มไว้ อ่าบ่มันกินแล้วทิ่มไว้พี่น้อง คันกินแล้วทิ่มไว้ให้ผู้อื่นล้างแสดงว่าผู้นั้นมีบาปมีกรรมไปวัดเอากรรม อ่าไปวัดเอากรรมเสียหัว อ่าเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องป้องไปเด้อเวลาไปวัดไปว่าเฮ็ดหยังทำหยังไว้อย่าให้มันค้างมันคา อ่าแก้วกาแฟคือกันขวดนมขวดน้ำกินแล้วว่ามันถิ่มไว้ให้ผู้อื่นมาเก็บ อ่ากินแล้วเฮาก็ต้องเก็บต้องเมียนของเฮา อ่าเพราะว่าให้ผู้อื่นมาเก็บเดี๋ยวเขาสิเอาบุญไปผู้เดียวผู้น้องเนาะเพราะฉะนั้นเฮาต้องเฮ็ดทำเอาบุญอันนี้คือร้านของอีแม่หนูเวียงเด้อพี่น้องเด้อขายลูกชิ้นปีกและทรงพร้อมด้วยอาหารต่างๆนั่นล่ะพี่น้องเนาะพร้อมน้ำจิ้มน้ำจิ้มของอีแม่เวียงนี่สุดยอดอีหลีพี่น้องน้ำจิ้มลูกชิ้นของอีแม่เวียงเนี่ยว่ามันธรรมดาหมายเลขโทรศัพท์ของพี่น้องสิไปหากะศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งห้าหกศูนย์นะพี่น้องเด้อ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งห้าหกศูนย์คันพี่น้องป้องไปอยากสั่งลูกชิ้นหรืออยากขายหันหรืออยากเอานะอันนี้ก็ไปหาติดต่อทั้งอีแม่หนูเวียงเลยเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นละทั้งขุดเลือกคำเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องป้องไปผู้ใดผ่านไปทั้งลานขุดอ่าบ้านขุดเรือคำ <coughs> อำเภอว่านอนนิวาสจังหวัดสกลนครเฮากะไปแวะเยี่ยมยามถามข่าวอีแม่ได้ เนาะพี่น้องเนาะร้านอีแม่หนูเวียงอ่าขายของอยู่ของแล้วอยู่ได้กินแหละอ่าสารพัดสิ่งอันหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะสารพัดสิ่งอันหลายอย่าง <coughs> ว่าไม่ว่าขายแต่ลูกชิ้นอย่างเดียวนี่แม่เพิ่น ขายหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะบอกว่าพวกเนื้อย่างเนื้อย่างเนื้อมงเนื้อมักอย่างแน่สิละ อ่าคันมีงานหมดใดเพิ่นก็สิเอาไปเฮ็ดอันนี้ก็คืออ่ากระดูกที่อีแม่ทายติดเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเบิ่งพิจารณาเบิ่งว่ามันเป็นผู้ใด มักบ่ อ่าหันมากกะจัดขัดกะพาน <coughs> แต่ให้พี่น้องจำไว้ว่าอย่างหนึ่ง ปู่นาคไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันแต่ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าการพนันเพิ่นว่าเนาะ การพนัน ไฟไม่เฮือนยังเหลือขี้ดินผู้เฒ่าว่าเนาะแต่ถ้าการพนันละมันสิ้นขี้ดินก็บ่ยัง อ่าเพราะฉะนั้นแหละให้พี่ให้น้องไปพิจารณาเอาเบิ่งว่า สิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นเลขตัวใดมันเป็นตัวใดเนี่ย อ่าเพราะว่าผู้ขาก็บ่สามารถที่ว่าได้แต่ตอนสุดท้ายสิเฉลยให้ฟัง สิเฉลยให้ฟังว่าอีแม่เวียงเพิ่นว่าตัวใดบ่แม่นผู้นาคเห็นเป็นผู้นาคเห็นเป็นเรื่องอื่น อ่าผู้ขาก็เลยว่า <coughs> ให้พี่น้องป้องไปเบิ่งแล้วไปตีเอาแล้วบัดนี้หันอีแม่หนูเวียงส่งมาทางท้ายว่ามันเป็นตัวตรงนี้มันสิแม่นบ่กับพี่น้องจะค่อยไปพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปพิจารณาเบิ่งเอา อ่าเพราะว่าหน้าหน้าจิตตังอรหังจิตตัวบางคนเห็นไปตัวนึง อ่าบางคนอาจสิเห็นไปตัวนึงเนาะพี่น้องเนาะมันเห็นคนละตัวคนละอย่างคนละแนวกัน อ่าเพราะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องป้องไป ยำให้แหลกแตกให้ที่ ขี่จักรยานอ้อมเบิ่งซะก่อนคันบ่คัก ขี่จักรยานอ้อมเบิ่งซะก่อน เบิ่งค่ะว่ามันบ้ามันพอสิเข้ากันกับตัวนั้นบ้ามันพอสิเข้ากันกับเลขตัวนั้นตัวนี้ของสำนักนั้นสำนักนี้อยู่เนาะผู้เพิ่นดังนั่นล่ะผู้เพิ่นเคยได้เคยดีเนี่ย นะไปเบิ่งหลายๆสำนักใส่กันพี่น้องเบิ่งอาจารย์นั่นเบิ่งอาจารย์นี่ใส่กัน อ่าเข้ากันกับเลขปู่นาคบ่นอเข้ากันกับเลขอ่าปู่ดำบ่นอ อ่าเข้าเลขเข้ากับเลขผู้นั้นผู้นี้บ่นอ เนาะกายพี่น้องเบิ่งเอาอันนี้ปู่นาคให้เบิ่งภายในสำนักปฏิพฤติปฏิบัติธรรมของปู่นาคแต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละคืน โดยเฉพาะวันพระได้พ่ออีแม่เอ้ย โดยเฉพาะวันพระก็สิมีลูกศิษย์ลูกหา อ่าพี่น้องป้องปายผู้เพิ่น อ่า มักสวดมนต์ไหว้พระประพฤติปฏิบัติธรรมคือปู่นาคนั่นละ อ่า ประพฤติปฏิบัติธรรมคือปู่นาคนั่นละ อ่าเพราะฉะนั้นแหละให้พี่น้องป้องไปเบิ่งไว้แล้วพี่น้องเนาะเพิ่นว่าโตบุญนั่นหัวดำก้นการ โตบาปนั่นหัวโล้นห่มเหลืองมันแม่นอีหลีอยู่บ่เพิ่นว่า <laughs> เออโอ้โตบาปโตบุญนั่นหัวดำก้นการเป็นจังได๋สิว่าคนตัวเนาะโตบุญเนาะโตบาปนั่นหัวโล้นห่มเหลืองพระมิจะสิไปใกล้ได้ย่านบาปย่านบาปปัจจุบันเนาะผู้เฒ่าโบราณมักสอนลูกสอนหลานแวงสั้น อ่าผู้เฒ่าโบราณมักสิมักสอนลูกสอนหลานไว้ว่าตัวบุญนั่นหัวดำก้นกันก็สิว่าผู้นั้นเฮ็ดบุญเฮ็ดนี่เนี่ยเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าตัวบาปนั่นหัวโล้นห่มเหลือง อันนี้พิจารณาเป็นผู้เฒ่าคำเฒ่าคำเฒ่าคำแก่คือโบราณเพิ่นว่าไว้นั่นละอยากกินข้าวให้ปลูกใส่พระลานหินนะลูกเด้ออยากมีศีลให้ขาตีพ่อตีแม่ เพิ่นว่าอยากให้มีคนแวให้ขาพวกเดียวกัน อยากมีสีสันให้นอนดินเกือกฝุ่น อยากอุ่นให้อาบน้ำยามหนาว อยากกินปลาขาวหอยแบกแหคืนโคก อยากตกนรกให้เขาวัดฟังธรรมเนี่ยมันเป็นคำสอนเป็นคำตีคำพังเพยของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นที่สอนลูกสอนหลานไว้นะเพราะฉะนั้นให้ไปตีเอาคือปู่นาคเฮ็ดให้เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ว่าเนี่ย เลขที่อีแม่เวียงทายติดกระดูกมาเนี่ยมันเป็นตัวไหนให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คือปู่นาควานล่ะเพราะว่าปู่นาคเป็นคนบ่มักสนับสนุนให้เล่นการพนัน สนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เท่านั้นนะพี่น้องเนาะ ปู่นาคก็ซื้อให้กันพี่น้องฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดปลายงวดละสี่ห้าใบ นะห้าละงวดนี่ก็ปาเป็นสิบพุ่นละเป็นเศร้าพุ่นละ เออมันบ่เศร้ามันบ่ถึกแล้วเขาก็หยุดหย่อนผ่อนลงมาแต่ว่าปู่นาคสิบ่ซื้ออ่าเลขที่ตัวปู่นาคให้พี่ให้น้องโดยเฉพาะทำกันความฝันปู่นาคซื้อไว้อยู่ อ่าซื้อไว้อย่างละนิดละหน่อยหาเทวดาโผดภาย อ่าเทวดาเพิ่นโผดภายเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อันนี้ฝากร้านนี้แม่เวียงไว้อีกจักน้อยหนึ่งพี่น้องเห็นป้ายแล้วร้านแม่หนูเวียงมีลูกชิ้นขายปีกและทรง และของต่างๆในแอนแอนแอนเนาะพี่น้องเนาะพร้อมด้วยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอีแม่นี่แซ่บอีหลีพี่น้องโดยเฉพาะใส่กันกับลูกชิ้นนี่โอ้ยสุดยอด อีแม่เพิ่นเป็นคนใจบุญไงพอมักเฮ็ดลงทานเอาลูกชิ้นนี่ล่ะไปทานเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเพิ่นเฮ็ดลงทานเพิ่นอาจสิเอาไปทานหม่องหันทานหม่องนี้อ่าบ่องใดมีการทำบุญอยากให้อีแม่ไปทานอ่าลูกชิ้นก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อที่ร้านอีแม่หนูเวียง กุดเรือคำ อ่า จังหวัดสกลนครเนาะพี่น้องป้องไปเนาะเอ่อเข้ามาสู่ช่วงสุดท้าย ปู่นาคก็อยากให้พี่ให้น้องเด้อปู่นาคอ่าปู่นาควันที่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเด็ดๆของปู่นาค ก็สิเอาลงจอสิบอกพี่บอกน้องบอกป้าบอกลุงสุดท้ายแล้วปู่นาคก็ขอให้พี่ให้น้องป้องปายทั้งหลาย จงมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดเงินให้ได้เงินเด้อพี่น้องเด้อคิดทองให้ได้ทอง อ่าให้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัตินั่นละ อ่าปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะในยามสุดท้ายให้เห็นตัวเลขของอีเมลเวียงนะพี่น้องเด้อเพิ่นตีเป็นเจ็ด อ่าห้าเจ็ดสาม สามศูนย์แล้วก็เก้าสองนะพี่น้องเด้อ ห้าเจ็ดสาม สามศูนย์แล้วก็เก้าสอง อ่าพี่น้องหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อเขามาแล้วอย่าลืมอ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe สุดท้ายแล้วฝากพี่ฝากน้องผู้ใดเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ อ่าเพื่อที่พี่น้องป้องปายของเราทั้งหลายเสียบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดๆจากทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเนาะพี่น้องเนาะฝากสู่อ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องป้องปายทั้งหลายเข้ามาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังแรงใจแก่ปู่นาคแน่ อ่าให้กำลังแรงใจปู่นาคในช่องน้อยๆพี่น้องคนติดตามบ่ทันหลาย เนาะอ่าคนติดตามบ่ทันหลายเพราะว่าปู่นาคบ่ได้ไปแล่นเฮ็ดเลขเฮ็ดเบอร์นำเขาเจ้าอ่าปู่นาคนั่งอยู่ยกเว้นแต่สิไปหาลูกศอกลูกศิษย์ในปู่นาคค่อยๆสิอ่าได้เฮ็ดได้ทำได้สร้างเนาะสุดท้ายนี่ก็อีกสุดท้ายอีกเช่นนึงนะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมเด้อเลขอีเมลเวียงห้าเจ็ดสาม สามศูนย์เก้าสองให้พี่ให้น้องของเฮาโชคดีเบิดเปลือกันหน่อยเอาสาธุสาธุสาธุ